สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆ อี พี นี้นะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำของใช้ภายในบ้านนะคะ ประหยัดเงินนะคะ ในการซื้อสเปรย์ปรับอากาศนะคะ ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำสเปรย์ปรับอากาศแบบง่ายๆนะคะ ปลอดภัยจากสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราใช้อะไรเป็นส่วนผสมในสเปรย์ปรับอากาศเรานะคะ วันนี้ป้าหมูจะใช้เป็นเลมอนแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งเนื้อทั้งเปลือกเลยนะ เพราะว่าเราต้องการน้ำมันหอมระเหยเขามากๆนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อของเลมอนนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ ป้าหมูก็จะใช้ทั้งเนื้อทั้งเปลือกเลยนะ แต่ว่าตัวส้มแบบนี้นะคะ ป้าหมูจะใช้เฉพาะเปลือกนะคะ เพราะว่าเราต้องการกลิ่นของเปลือกส้มแบบนี้นะคะ วันนี้ป้าหมูก็ใช้อบเชยนะคะ มาหมัก ในการทำสเปรย์ปรับอากาศของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องบุ๋มนะคะ เอฟ ซี ป้าหมูนะคะ ที่ส่งสมุนไพรมาให้ป้าหมูใช้อยู่ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอบเชยนะคะ ที่น้องบุ๋มเขาส่งมาให้นะ วันนี้ป้าหมูก็จะใช้ทำเป็นสเปรย์ปรับอากาศนะคะ เราจะทำการหมักนะคะ ใส่ขวดแก้วแบบนี้นะ ขวดแก้วเพื่อนๆก็ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนนะคะ นี่นะคะ เปลือกส้มที่เรากินเนื้อแล้วนะคะ เราเหลือแต่เปลือกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าหมูก็จะนำมาใส่ในขวดแก้วนะคะ นี่นะคะ ป้าหมูก็นำเปลือกส้มมาใส่ในขวดสำหรับหมักนะ เดี๋ยวเราจะ หั่นเลมอนนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะ เลมอนนะคะ ป้าหมูใช้ทั้งเนื้อทั้งเปลือกนะ นี่นะ เดี๋ยวป้าหมูก็จะใส่เลมอนนะคะ ลงไปในขวดหมักเลยนะ นี่นะคะ เห็นไหม ป้าหมูก็ใส่เปลือกส้มนะคะ แล้วก็เลมอนนะคะ ลงไปในขวดสำหรับหมักนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ป้าหมูจะใช้อบเชยนะคะ เป็นกิ่งแบบนี้นะ ป้าหมูจะใช้หนึ่งกิ่งนะคะ วันนี้ เพราะว่าอบเชยตัวนี้นะคะ จะทำให้เราหายใจโล่งจมูกนะคะ เวลาที่เพื่อนๆใช้เป็นสเปรย์ปรับอากาศนะคะ ช่วยในเรื่องของ การหายใจนะคะ ก็เวลานอนหลับเราก็จะได้หลับสบายหลับลึกนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆด้วยนะ สเปรย์ปรับอากาศตัวนี้นะคะ เวลาที่เราฉีดนะคะ ปรับอากาศนะคะ เรายังจะได้ผลพวงโดยการไล่แมลงหรือไล่ยุงด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปป้าหมูจะเท เอฟ หนึ่ง ลงไปเลยนะ เพียวๆเลยนะคะ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะ นี่นะคะ เราไม่ต้องตวงเลยนะ เท จนเต็มขวดเลยค่ะ นี่นะ ป้าหมูก็เทใส่เห็นไหมคะ เทใส่ เราจะต้องเหลือพื้นที่นะคะ เราจะต้องเหลือพื้นที่ของขวดนะคะ เอาไว้นะ เพื่อนๆอย่าเทจนเต็มนะ เนี่ยค่ะ ป้าหมูก็จะเทเหลือพื้นที่ไว้ประมาณคืบหนึ่งนะคะ ประมาณคืบหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะต้อง ให้เขามีอากาศถ่ายเทภายในด้วยนะคะ ไม่งั้นขวดจะระเบิดได้นะ เราจะปิดฝาไว้แบบนี้ ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะ ประมาณเจ็ดวันนะคะ ประมาณเจ็ดวันก็คือหนึ่งสัปดาห์นะ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าป้าหมูแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทำทิ้งเอาไว้หลายๆขวดเลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีๆเลยนะคะ ป้าหมูทำหลายรอบแล้วนะ เราก็หมักเขาไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ หมดเราก็เติม เท เราเทออกใช้ใช่ไหมคะ พอน้ำเริ่มหมดนะ เราก็เติม เอฟ หนึ่ง ลงไปได้อีกนะคะ ก็คือหมักวนไปเลยนะ เราก็เติมส่วนผสมไปได้อีกนะคะ ป้าหมูก็จะหมักค้างเอาไว้ในขวดแบบนี้เลยนะคะ เวลานำมาใช้ก็ต้องครบเจ็ดวันก่อนนะ ถึงจะนำมาใช้ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เพื่อนๆหมักยาวไปเลยค่ะ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน หรือปีหนึ่งก็คือหมักลืมไปเลยค่ะ แล้วก็นำมาใช้นะ เดี๋ยวป้าหมูจะให้ดูอันที่ทำได้สองเดือนนะคะ อันที่พร้อมใช้แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้ป้าหมูใช้เป็นเปลือกมะกรูดนะคะ นี่นะคะป้าหมูหมักมาสองเดือนแล้วนะคะ เห็นไหม น้ำใสกิ๊กเลยนะคะ ตัวนี้สามารถนำมาเทใช้เป็นสเปรย์ปรับอากาศนะคะ ได้เลยนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะนำมาใช้เทใส่ขวด ฟอกกี้นะคะ ฉีดเป็นสเปรย์ปรับอากาศได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ผลพวงนะคะ ได้ไล่ยุงไล่แมลงไปในตัวด้วยนะคะ แถมเวลาที่เรานอนนะคะ ก็ได้กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆนะ ทำให้เราหลับสบายหลับลึกด้วยนะคะ นี่นะคะป้าหมูทำให้คนในบ้านใช้หลายรอบแล้วนะคะป้าหมูทำเป็นแบบแกลลอนใหญ่ๆเลยนะคะ เก็บเอาไว้ใช้แบบเป็นปีๆเลยนะ เพราะว่ามันดีจริงๆนะคะ เพื่อนๆตัวนี้เทใส่ขวดสเปรย์เล็กๆให้ลูกๆนะคะ เอาไว้ฉีดเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ หรือใช้แทนแอลกอฮอล์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะคะ เพราะว่า หมักจนได้ความเข้มข้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่นี่นะป้าหมูก็เทใส่ขวดฟอกกี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้สเปรย์ปรับอากาศนะคะกลิ่นสมุนไพรที่เราชอบนะคะ เพื่อนๆเทใส่ขวดสเปรย์เอาไว้นะคะ ใช้เป็นสเปรย์ปรับอากาศนะคะ แล้วก็เป็นสเปรย์ไล่แมลงไปได้ในตัวเลยนะ อันนี้เป็นแบบประโยชน์มากเลยนะคะ ป้าหมูใช้เป็นฉีดพ่นฆ่าเชื้อเวลาที่เราไปนอกบ้านนะคะ เวลาที่เราไปสถานที่ข้างนอกนะคะ ที่มีความเสี่ยงสูงนะ ป้าหมูก็จะใช้เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อหรือว่าแทนแอลกอฮอล์เลยนะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองฉีดนะ กินแบบกินแบบเข้มข้นเลยนะคะ เพื่อนๆ คือเป็นสเปรย์ปรับอากาศที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ปลอดภัยจากสารเคมีต่างๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อให้เสียเงินนะ ตอนนี้นะคะ สมาชิกป้าหมูนะคะ ก็เกือบ สามพัน คนแล้วนะคะสำหรับสมาชิกก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปต่างๆที่ป้าหมูทำออกมาสู่สายตาสมาชิกนะคะ ค่ะ มีเสียงตอบรับที่ดีนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ต่อยอดนะคะ แล้วก็กลับมาส่งการบ้านป้าหมูนะ ป้าหมูก็ดีใจนะคะที่สมาชิก เอฟ ซี ทำตามแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆดูนะ น่าใช้ไหม อย่าลืมนะคะ รีบหามาทำเลยนะ สมาชิกทำตามได้แบบง่ายๆนะคะ ของต่างๆก็หาได้ภายในครัวเรือนนะคะ สมุนไพรนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวไหนที่เพื่อนๆชอบนะคะ สามารถนำมาใช้เพิ่มเติมกว่าที่ป้าหมูทำได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะ กลิ่นเขาก็ไม่ได้แรงมากนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มกับเลมอนนะคะ แล้วเราก็จะได้กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆของอบเชยด้วยนะ คลิปการทำสเปรย์ปรับอากาศจากคอมบูชานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เปิดเข้ามาชมคลิปป้าหมูนะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็รีบกดติดตามกันไว้นะ ป้าหมูก็จะทำคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปที่มีประโยชน์นะคะ สามารถทำตามได้ ใช้จริงได้ในครัวเรือนนะคะ เพื่อนๆก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ